สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวสูตรที่ 2 กัน บนล่างเหมือนกันเลย เพราะว่าจะซื้อบนมันก็ออกล่าง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เป็นมืดหรือวะ เฮ็ดจั่งใด๋ มาดูกันเลย ลาวพัฒนา ลาวก่อนนะ บนกันล่าง ล่างกันบนอยู่นี่เลยเนาะ 687 ย้อนดูที่ 687 743 เราใช้หลักหมื่นบวก 4 เลย บวก 4 มันจึงได้ตัวน้อย ได้น้อย ถ้าบวก 2 มันได้เยอะ 8 บวก 4 100 บวก 10 100 บวก 10 บ่ แม่นได้แสน <laughs> เฮ้ยเนาะ ครับ บ่ขานี่บ่แม่นเลย เออ แสนบวกแสนนะคะ สกปรกหมดเลย 6 บวก 6 4 บวก 8 8 และ 9 10 11 12 ได้ 2 บวก 2 เป็น 4 6 บวก 6 เป็น 12 3 จับคู่กันก็คือ 2 2 2 3 4 2 4 3 เลขที่ออกไปก็คือ 2 2 สูตรบนในตัวนี้แต่กันล่างด้วย <laughs> ตัวที่ลงไปในสูตรล่าง แต่กันบนด้วย มันสลับล่างสลับบนกันเนาะเลขเราเอาใจยากขนาดเลย เลขไทยก็เหมือนกัน <laughs> เลขไทยยังไปได้ 92 นู่นเนาะ ไปออก 92 คน ตั้งใจไป 59 ไปออก 52 05 48 22 เราใช้ 5 บวก 4 คงที่ไปเลย 0 บวก 0 2 ครั้งแสนบวกกัน 2 ครั้ง ก็คือ 0 บวก 5 0 บวก 0 0 บวก 5 ได้ 5 6 0 บวก 0 ได้ 0 1 เอา 5 บวก 4 โอ้ยเนาะ ผิดอีกแล้วท่านผู้ชม 5 บวก 4 นี่ ปากกาหมึกซึมพอไปเขียนที่เราลบนี้มันจะเขียนไม่ออกเลยดิ จะเอาลงมาข้างล่างนะ 5 บวก 4 เท่ากับ 90 สูตรก่อนนั้นมันไปบน พอมาสูตรนี้มันไปล่างเนาะ สลับล่างสลับบนกัน จับคู่ก็คือ 09 00 19 10 มันมาเป็นล่างเลย คลิปที่แล้วมันมาเป็นบนเนาะ อีกสูตรมันไปเป็นล่าง สลับกันอยู่ กันไว้นะคะ ไม่ได้เอาให้เยอะหรอก แค่4หาง รวมกันเป็น8หาง <laughs> 8ชุด เลขออกไปที่ 0 1 0 0 1 ล่าง ไปเป็นล่างจ้อย 9 1 บวก2เลย บวก2เลยตัวนี้ บวกผิดแล้ว 3 4 1 0 5 6 4 บวก 4 3 บวก 3 ก็คือ 4 บวก 4 3 บวก 3 4 บวก 4 เป็น 8 0 3 บวก 3 เป็น 6 7 ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ 9 1 เลย 4 บวก 5 ได้ 9 ไป 2 แต้มได้ 1 แล้วก็ 0 1 อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น 1 แต่เอาข้างบนมาลงข้างล่าง แล้วก็จับถูกอยู่ 90 91 10 11 มันผิดพลาดตรงนี้แหละ <laughs> 11 เลย มันจะเป็นที่ 11 ตัวนี้ไม่เอา จะจับนี่ จะจับ 90 91 10 11 มันจะมา 90 91 10 11 จะเข้าที่ตัวนี้ อันนี้มันสกปรกเลยลบออกไป <laughs> มันดำผิด 4ใช่ไหม 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น0ตัวนี้บวก1ตัวข้างบนบวก2จับคู่ก็คือ8 6 8 7 0 6 0 7 4หาง 3 4 5 6 4 5 9 0ที่0ส่วนที่4กับ5เนาะ แต่ไม่มีอยู่ในนี้สงสัยมันจะไปเข้าบน ในนี้มันมีที่0ก็มา0ที่4ตัวเดียว ถ้ามันมาเป็น6บวก7 3 4 3กับ4ถ้ามันมาเป็นบนเราจะ3 8 7 4 8 7จับใส่เองนะคะหลักร้อยใครชอบตัวไหนก็จัดไป8 6 8 7 2หาง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แคปไว้ลุ้นจ้า แคปไว้ลุ้นค่ะดูคำเตือน คำเตือนแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า